พวกเราเห็นไหมเนาะ ลูกไทร มัน ล่วงหล่นลงไปเรื่อยๆลูกลูกเล็กก็หล่นลูกใหญ่ก็หล่น ผลที่สุดไม่มีลูก ไม่มีลูกไทรลูกไหนอยู่อยู่ตลอดไปไม่มีลูกไทรข้ามปี <laughs> รถจะไปจอดอยู่ใกล้รถใครขยับขยับออกมาก็ได้ เผลอๆมัน กระจกแตกได้ง่ายๆเหมือนกันนะ มันตกลงมาจากที่สูง ก็เห็นเนี่ยแล้วมันลูกไทรจอดที่อื่นมีตั้งเยอะเยอะที่จอด วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หลวงพ่อบอกว่านั่นต้นไทร ถ้าจะเปรียบเทียบผลไทรก็เหมือนกับชีวิตของพวกเรานั่นแหละ ลูกเล็กๆมันก็หล่น ลูกกลางก็หล่น แล้วก็สุก แล้วก็หล่น ไม่มีลูกไทรต้นไหนลูกไหนที่จะข้ามปี ชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน แต่สมัยเป็นเด็กก็ตายกลางคนก็ตาย แล้วก็ ทุกชีวิตต้องถึงจุดจบ ไม่มีใครที่จะ หลีกลี่หนีพ้นไปได้ เหมือนกับลูกไทรนั่นนะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมคำสอนของหลวงพ่อนะ เป็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบให้ฟัง มีมากมายในพระไตรปิฎก มันเปรียบเทียบชีวิต กับใบไม้ชีวิตกับผลไม้ แต่ไม่ใช่ท่านเอา ความตายมาขู่ มาเป็นอัปมงคลไม่ใช่ท่านชี้ประเด็นให้ดู จริงไหม เว้นเสียแต่ผู้มีกิเลสมาก จะปฏิเสธว่าไม่จริง ถ้าหากว่าผู้ที่ยอมรับหลักเหตุผลแล้วต้องว่าจริง พระพุทธเจ้าท่านตรัสจริง แต่จริงแล้วจะทำยังไงมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ท่านก็บอกว่าหาวิธีการแก้ไข อย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป ในเมื่อรู้แล้วว่าชีวิตของเรามันเป็นลักษณะอย่างนี้เรายังไปสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา จนไม่ มองตนเองลืมตนเองขนาดหนัก จนไม่ รู้จักวิธีหาทางออกให้กับตนเองไม่รู้จักวิธีการปรับปรุงแก้ไข กายวาจาใจของตนเอง สิ่งไหนที่มันเลวสิ่งไหนที่มัน ไม่ดีขนเข้ามาหาตัวเอง ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วชีวิตของเราเป็นอย่างนั้น ก็รู้แล้วว่ามันจะต้องถึงจุดจบ แต่ก็ต้องศึกษาไปอีกว่า เมื่อจุดจบของร่างกายมีแน่ แต่ว่า สิ่งที่มันไม่จบมันมีอยู่ อันนั้นต้องศึกษาในจุดนั้นจุดที่ว่ามันไม่จบ มันจะต้องออกไปอีก มันต้องงอกเงยไปอีก อันนั้นคือ หลักของพุทธศาสนาที่ท่านสอน ที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนถ้าตายแล้วสูญแล้วก็จบไปมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรก็จบแล้ว แต่มันไม่จบเพียงจุดนั้น ที่ เป็นพระธรรมคำสอน ถ้าอยากจะรู้วิธีการหรืออยากจะรู้ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อไปภายภาคหน้า ไม่คาดคะเนประมาณการเดา ไม่ได้ทั้งนั้น ต้องปฏิบัติ ต้องลงมือ เหมือนกับ เขาอธิบายเรื่องอาหาร อาหารเป็นอย่างนั้นอาหารเป็นอย่างนี้ และอร่อยอร่อยเป็นอย่างนั้นกินเข้าไปแล้วเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อิ่มแล้วเป็นอย่างนั้น มีแต่อธิบาย จะอธิบายมากมายขนาดไหนก็เถอะ ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จนกว่าเราได้ริมรสอาหารทานอาหารเข้าไป เต็มท้องของเราเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เราจะรู้หน่อยอาหาร รสเป็นยังไง ความอิ่มเป็นยังไง เมื่อเราบรรยายเรื่องอาหารเราไม่มันไม่ระงับความหิว มันยังหิว แต่เมื่อทานอาหารเมื่อไหร่เข้าไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นจะระงับความหิวได้ อันนี้ก็ให้พวกเรา ศึกษาศึกษาใน เรื่อง เรื่องจิตวิญญาณ ในหลักของพุทธศาสนาท่านให้ความสำคัญสำคัญเรื่องจิตวิญญาณมากกว่าอย่างอื่น การที่จะศึกษาจุดนี้นะ ก็เรื่องสมาธิเนี่ยเป็นเบื้องต้นก่อนสติเนี่ยต้องมาก่อนนะ เรื่องสติเนี่ยสำคัญเป็นมาก่อนก็ว่าหมายเลขหนึ่งเลยล่ะ สติสัมปชัญญะนะ ในเมื่อมีสติแล้ว <coughs> พยายามสติของเราให้เข้มแข็งสติของเราต่อเนื่อง สติของเราไม่เผลอ สติของเรามุ่งมั่น มั่นคง เมื่อสติดีแล้วสมาธิก็เกิดขึ้นได้ เพราะใจของเราจดจ่อดูแล ดูดูตนเองอยู่ตลอด เมื่อสติดีแล้วสมาธิก็เกิด ในเมื่อมีมีสมาธิจิตใจที่เป็นสมาธิแล้ว จิตใจนิ่งแล้วก็มองเห็นสิ่งต่างๆได้ทีนี้เหมือนกับเรายืนอยู่นิ่ง ถ้าวันเราวิ่ง สายไปสายมาอยู่เหมือนกับเราอยู่ในรถ มันมองหาตัวมดหัวหาตัวแมลงหาตัวอะไรไม่เจอหรอกเพราะมันหวั่นไหวไกวแกว่งอยู่ แต่ใจของตัวของเรานิ่งเมื่อไหร่ นิ่งได้เท่าไหร่ก็ยิ่งมองเห็นได้ชัด นี้ก็เหมือนกันสมาธิในจิตใจของเราก็อย่างนั้นแหละจิตใจของเรามันนิ่งมันจะมองเห็น สิ่งต่างๆได้ โดยปัญญาของเรา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ วัน วันไหนกับวันเก่าหลวงพ่อพูดมามากวันนี้พูดเรื่อง มรณะภัยที่จะตามมาถึง แล้วก็อย่าตั้งอยู่ในความประมาท มันตายแต่ร่างกายแต่จิตใจของเรานั้นมันจะต้องออกไปอีกนั่นนะต้องศึกษา วันนี้พูดเรื่องเรื่องกายกับเรื่องศึกษาเรื่องเรื่องของใจ ถ้าเราศึกษา การศึกษาเรื่องของใจเราจะประมาณการคาดคะเนเดา ไม่ได้ทั้งนั้นต้องลงมือปฏิบัติ ในเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วตัวไหนเขาว่าปฏิบัติคืออะไรสมาธิ เออ ต้องสติ สติมาก่อน ในเมื่อสติมาแล้วสมาธิก็มา เกิดขึ้นได้ ในเมื่อสมาธิดีแล้วนิ่งแล้วจะพิจารณาทางด้านปัญญาก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้ ในเมื่อเกิดปัญญาเห็นรู้แจ้งเห็นจริง เห็นจริงตามแนวแถวพุทธะที่ท่านแนะนำสั่งสอนจากนั้นก็เบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นจากอาสวะ ตามแนวแถวของพุทธะที่ท่านแนะนำสั่งสอน ไว้แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนไว้แล้วนะ นี่แหละ เดินตามแนวแถว อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว <coughs> เอาต่อนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกา ยะสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาพังโสธิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต